คลิปนี้จะมาสอนวิธี Resize หรือว่าปรับขนาดรูปภาพในโปรแกรม Canva กันนะครับ ซึ่งบางทีเราอาจอยากจะได้รูปภาพไปใช้ในงานต่างๆ ในงาน present งาน Full เอช ดี หรือว่าในการทำเป็นใบโบรชัวร์ซึ่งไม่ใช่ขนาด Full เอช ดี เป็นแนวตั้งแนวนอน เราสามารถทำได้นะครับ ถ้าใครอยู่หน้า Canva แล้วในหน้าแก้ไข ให้เข้ามาที่ตรงนี้ครับ อันนี้ใช้ได้เฉพาะเวอร์ชัน Pro เท่านั้นนะครับ เวอร์ชันที่เราจ่ายเขาเป็นรายปีนะ ให้กดคำว่า Resize ตรงข้างบนนี้นะครับ อ่าก็จะเห็นว่า มีไซส์ขนาดต่างๆนะครับ ขึ้นมานะ ให้เรากับสามารถเลือกได้นะครับผม เป็นไซส์ cover ปก Facebook หรือว่าเป็นโลโก้ก็ได้นะครับ จะมีขนาดขึ้นมาให้เราเลือกนะครับนี่นะ ให้เราติ๊กถูกนะ สามารถเลือกได้หลายไซส์นะครับ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อ่า เราสามารถ เลือกได้หลายไซส์ในครั้งเดียว ซึ่งมันก็จะเปิด หน้าแท็บออกมาหลายไซส์ T-shirt ก็มี อ่า อย่างนี้ผมจะ resize ให้ดูนะครับ ขนาดปกติของรูปภาพตอนนี้จะเป็นขนาดตัวตัวนี้นะครับ ขนาดตัวนี้ แล้วผมจะ resize เป็น Full เอช ดี นะครับของวิดีโอ แล้วก็ผมจะเอาไปใช้ในปก YouTube ไอ้ปก Facebook ด้วย Facebook Cover สองอันนะครับ ผมก็เลือกเป็น กดตรง Copy and Resize สองครับปึ๊บ อันนี้เราต้องกดอนุญาต Pop up ก่อนนะฮะ allow นะครับ allow allow pop up แล้วก็คลิก continue editing นะครับผม เดี๋ยวไปกด resize อีกทีนึงนะครับ เอาปก YouTube cover ปก YouTube แล้วก็ วิดีโอนะครับ แล้วก็โลโก้แล้วกัน ผมจะเอาสามไซส์ สี่ไซส์กับตัวของมันเอง โอเค แล้วก็กด copy resize ครับ เนี่ย มันจะเปิดหน้าต่างใหม่มา มาแบบสีหน้าเลยนะครับ เปิดหน้าต่างใหม่ เห็นไหมครับ ขนาดแต่ละไซส์ก็จะไม่เท่ากันนะครับ ก็จะเป็นขนาดที่เราได้ลงไปแล้วนะ เห็นไหม อ่า ซึ่งถ้ามันไม่พอดียังไง เราสามารถที่จะ มาปรับแต่งเองได้นะครับ ในภายหลังนะครับ ปรับแต่งเพิ่มเติมได้ฮะ แล้ว ในหน้าหลักของเรา เดี๋ยวผมจะเข้าไปหน้าหลักให้ดูนะ หน้าหน้า home นะ อ่าพอผม reload ก็จะเห็นว่า มันจะมี Recent Design งานที่ผมแก้ไขแล้วเนี่ย มันจะออกมาทุกอันที่ผมได้ resize ไปนะครับ เห็นไหม เราสามารถที่จะเรียกเก็บหรือว่า กดเพื่อที่จะลบมันก็ได้ครับ กด move to trash ได้ หรือว่าที่จะกดแล้วก็เลือกที่จะดาวน์โหลดมันได้เหมือนกันนะครับผม กดดาวน์โหลดได้ครับ อ่ะก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับการ resize นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ